สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อเครื่องพ่นยาสักตัวหนึ่งนะครับผม แล้วเราตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะเลือกเครื่องพ่นยาแบบไหนระหว่างคาบูผ้าปั๊มกับคาบูลูกลอยนะครับผมในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่โตนะครับผมพี่โตก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นคาบูลูกลอยจะดีกว่านะครับผมเพราะว่าถ้าเราเพิ่งจะเริ่มใช้เนี่ยเรายังไม่มีประสบการณ์ในการซ่อมเนี่ยคาบูลูกลอยจะใช้งานง่ายกว่านะครับผมแล้วมันไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ ถ้าสตาร์ทติดในครั้งแรกแล้วนะครับผมในการทำงานครั้งต่อไปก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะฮะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับผ้าปั๊มนะครับผมผ้าปั๊มเนี่ยบางทีตอนเช้าเราสตาร์ทติดพอทำงานไปทำงานมาผ้าปั๊มเกิดฉีกเกิดขาด ก็ สตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้นนะครับผมส่วนคาบูลูกลอยเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมยิ่งถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเป็นเครื่องเก่าๆก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับผมแต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยไม่มีปัญหาพบกับพี่โตแล้วนะครับถ้าเราต้องการที่จะเลือกซื้อเครื่องพ่นยาสักตัวหนึ่งเราจะเลือกซื้อแบบไหนดีระหว่าง
สวัสดีครับเลยนะครับผม
คาบูลูกลอยกับคาบูผ้าปั๊มข้อแตกต่างของคาบูลูกลอยกับคาบูผ้าปั๊มนะครับผมสิ่งแรกที่เราจะสังเกตง่ายๆก็คือถังน้ำมันนะฮะสายน้ำมันตรงถังน้ำมันนะครับผมถ้าเป็นคาบูลูกลอยจะมีเส้นเดียวนะครับผมจะมีสายน้ำมันเส้นเดียวแต่ถ้าเป็น คาบูผ้าปั๊มจะมีสายน้ำมัน2เส้นนะครับรวมไปถึงตรงนี้ครับผมตรงคาบูนะครับผมอันนี้ก็คือคาบูนะฮะ ตรงก้นคาบูจะมีลูกยางแยกน้ำมันนะครับผม ลูกยางแยกน้ำมันก็จะคล้ายๆกับเลื่อยเครื่องนะฮะ คล้ายๆกับเลื่อยเครื่องอันนี้นะครับผม ก็จะมีลูกยางแยกน้ำมันแบบนี้นะฮะก่อนที่จะสตาร์ทเราก็แยกน้ำมันอย่างเงี้ย นี่ครับผมน้ำมันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อดีแล้วก็ข้อเสียของ คาบู ลูกลอยกับคาบูผ้าปั๊มกันนะครับผมว่าเขามีข้อดีข้อเสียแบบไหนบ้างนะฮะข้อดีของคาบูผ้าปั๊มนะครับผมจะประหยัดน้ำมันมากกว่าคาบูลูกลอยนะครับผมก็คือจะกินน้ำมันน้อยกว่าข้อเสียของคาบูผ้าปั๊มก็คือ ข้างในนะครับผมเขาจะมีแผ่นไดอะเฟรมอยู่นะฮะเป็นพวกแผ่นผ้าปั๊มอยู่นะฮะ พอเราใช้งานไปนานๆนะครับผมผ้าปั๊มเนี่ยมันจะแข็งมันจะด้านนะฮะแล้วมันก็จะทำให้การดูดน้ำมันเนี่ยมันดูดไม่ขึ้นนะครับผม แล้วพอมันเสียเนี่ยเราก็ต้องมาถอดเปลี่ยนนะฮะซึ่งมันก็ต้องมีค่าใช้จ่ายนะครับผมส่วนข้อดีของคาบูลูกลอยนะครับผมคือเขาไม่มีผ้าปั๊มไม่มีพวกแผ่นไดอะเฟรมนะฮะ มีแต่เป็นระบบนมหนูนะครับผมมันก็จะไม่มีปัญหาเรื่องผ้าปั๊มด้านผ้าปั๊มแข็งนะครับผม เรียกว่าถ้านมหนูไม่อุดไม่ตันเนี่ยยังไงก็สตาร์ทติดแน่นอนนะครับผม แล้ว การซ่อมบำรุงเนี่ยมันก็จะซ่อมง่ายกว่านะครับ ของคาบูลูกลอยเนี่ยจะซ่อมง่ายกว่าเพราะว่าพอแกะเลือกมานะครับผมมันก็จะมีอยู่แค่ไม่กี่ชิ้นนะฮะซึ่งมันแตกต่างกับคาบูผ้าปั๊มนะครับผมคาบูผ้าปั๊มเนี่ยพอแกะออกมาเนี่ยคืออะไรข้างในเนี่ยเยอะมากเลยนะครับผมอะไรข้างในคาบูเนี่ยเยอะมากเลยนะฮะ แล้วสิ่งที่ต้องเปลี่ยนแน่ๆก็คือพวกแผ่นไดอะเฟรมนะครับผมพวกผ้าปั๊มเนี่ยแต่ถ้าเป็น ลูกลอยเนี่ยแทบไม่ต้องซื้ออะไรมาเปลี่ยนเลยนะครับผมแค่ถอดออกมาแล้วก็ดูว่านมหนูมันตันไหมนะฮะถ้านมหนูมันตันเราก็ถอดออกมาทำความสะอาดนะครับผม พอทำความสะอาดพอให้มันโล่งให้น้ำมันมันไหลผ่านไปได้เนี่ยมันก็จะสตาร์ทติดได้ง่ายๆเลยนะครับผมส่วนเรื่องการสตาร์ทนะครับผม ถ้าคาบู อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับผมถือว่าสตาร์ทได้ง่ายพอๆกันเลยนะฮะ เพราะ ยังเป็นผ้าปั๊มนะครับผมถ้าผ้าปั๊มไม่เสีย ก็สตาร์ทง่าย ถ้าเป็นลูกลอยถ้าลูกลอยไม่ตันก็สตาร์ทง่ายนะครับผมแต่ถ้าเป็นคาบูผ้าปั๊มเสีย ผ้าปั๊มด้านอะไรเงี้ยก็สตาร์ทยากนะครับผม คาบูลูกลอยก็เหมือนกันถ้านมหนูตันนะฮะก็สตาร์ทยากเหมือนกันนะครับผม ก็มันอยู่ที่การเก็บรักษาด้วยนะฮะแต่ข้อดีของคาบูลูกลอยก็คือว่า หลังจากที่เราเลิกใช้งานแล้วเนี่ยเราปิดก๊อกนะครับผมนี่เราปิดวาล์วน้ำมันแล้วก็มาไล่ น้ำมันตรงก้นคาบูนี่ออกให้หมดนะครับ แล้วในการสตาร์ทครั้งต่อไปเนี่ยมันก็สตาร์ทง่ายกว่านะฮะแต่ถ้าเป็นผ้าปั๊มเนี่ยบางทีเราไม่ได้ใช้งานไปนานๆเนี่ยผ้าปั๊มแข็งผ้าปั๊มด้านเนี่ย ต่อให้เราปิดก๊อกไม่ให้น้ำมันอะไรเขาเนี่ยคือด้วยความที่มันเป็นระบบผ้าปั๊มเนี่ยผ้าปั๊มเขาก็เสื่อมสภาพ ไปการตามอายุการใช้งานอยู่แล้วนะครับ ถ้าเรื่องอัตราการกินน้ำมันนะครับผมเราก็ต้องยอมรับว่าระบบคาบูลูกลอยจะกินน้ำมันมากกว่าคาบูแบบผ้าปั๊มนะครับผมเพราะว่ารูของนมหนูของลูกลอยเนี่ย เขาจะใหญ่กว่านะครับผมใหญ่กว่าผ้าปั๊มเยอะเลยนะฮะมันก็เลยทำให้ กินน้ำมันเยอะกว่าแต่อัตราการเร่งก็ดีกว่านะครับผมกินน้ำมันเยอะอัตราการเร่งก็ดีกว่านะครับสำหรับเพื่อนๆที่ต้องการที่จะซื้อเครื่องพ่นยาสักตัวหนึ่งนะครับผม แล้วเราตัดสินใจไม่ถูกว่าเราจะ เลือกเครื่องพ่นยาแบบไหนระหว่างคาบูผ้าปั๊มกับคาบูลูกลอยนะครับผมในความคิดเห็นส่วนตัวของพี่โตนะครับผมพี่โตก็แนะนำว่าให้ใช้เป็นคาบูลูกลอยจะดีกว่านะครับผมเพราะว่า ถ้าเราเพิ่งจะเริ่มใช้เนี่ยเรายังไม่มีประสบการณ์ในการซ่อมเนี่ยคาบูลูกลอยจะใช้งานง่ายกว่านะครับผมแล้วมันไม่ค่อยจุกจิกไม่ค่อยมีปัญหานะฮะ ถ้าสตาร์ทติดในครั้งแรกแล้วนะครับผมในการทำงานครั้งต่อไปก็จะไม่ค่อยมีปัญหาแล้วนะฮะ ซึ่งมันไม่เหมือนกับผ้าปั๊มนะครับผมผ้าปั๊มเนี่ยบางทีตอนเช้าเราสตาร์ทติดพอทำงานไปทำงานมาผ้าปั๊มเกิดฉีกเกิดขาด ก็ สตาร์ทไม่ติดซะอย่างนั้นนะครับผมส่วนคาบูลูกลอยเนี่ย ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมยิ่งถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยไม่ค่อยมีปัญหาแต่ถ้าเป็นเครื่องเก่าๆก็อาจจะมีปัญหาบ้างนะครับผมแต่ถ้าเป็นเครื่องใหม่ๆเนี่ยไม่มีปัญหาเลยนะครับผม คาบูลูกลอยนี่ถือว่าใช้งานได้ดีนะฮะ เครื่องพ่นยาอีกตัวหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ใช้ก็คือเครื่องพ่นยาแบบ4จังหวะถ้าเป็นเครื่องพ่นยาแบบ4จังหวะนะครับผม เราจะไม่ต้องผสม auto lube เลยนะฮะนี่เราไม่ต้องผสม auto lube เลยนะครับผมไม่ต้องผสม 2T เลยเราจะมีช่องใส่น้ำมันเครื่องกับ ช่องใส่น้ำมันเบนซินแยกกันต่างหากเลยนะฮะ เราไม่ต้องมาผสมเลยนะครับผมพอไม่ผสมเนี่ย ปัญหาของ น้ำมันเบนซินกับน้ำมัน 2T พอเราไม่ได้ใช้เป็นนานๆเนี่ยมันจะเหนียวมันจะเน่านะฮะเรียกว่ากินนี่มันจะเหม็นเลยนะครับ แต่ถ้าเราใช้4จังหวะเนี่ยปัญหาพวกนี้จะหมดไปเพราะเราไม่ต้องผสมน้ำมัน 2T ใช่ไหมฮะมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับผมแล้วการสตาร์ทเนี่ยมันก็จะสตาร์ทง่ายเพราะว่าไม่การเผาในห้องเครื่องเนี่ยมันสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับผมหัวเทียน ก็จะไม่ค่อยดำพอหัวเทียนไม่ดำมันก็จะไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องระบบไฟพอไม่มีปัญหาระบบไฟเวลาที่เราสตาร์ทมันก็จะสตาร์ทง่ายนะครับผม ก็ถ้าเป็น4จังหวะก็ถือว่าน่าใช้นะครับแล้วข้อดีของเครื่อง4จังหวะอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เขา มีแต่ระบบผ้าปั๊มนะครับผมเขามีแต่ระบบผ้าปั๊มเพราะฉะนั้นเขาก็จะประหยัดน้ำมันนะครับผมประหยัดน้ำมัน แต่ข้อเสียก็คือระบบผ้าปั๊มก็อย่างที่พี่โตบอกนะครับผมว่า ปัญหามันค่อนข้างที่จุกจิกนะครับผมจุกจิกไม่ว่าจะเป็นพวกผ้าปั๊มเองพวกแผ่นไดอะเฟรมเองมันจะคอยฉีกคอยขาดนะฮะแล้วก็จะเสื่อมสภาพนะครับผม แต่ถ้า ในอนาคตถ้าพี่โตจะซื้อใหม่อีกสักเครื่องเนี่ย ก็ตั้งใจว่าน่าจะซื้อเป็นเครื่อง4จังหวะเหมือนกันนะฮะเพราะตอนนี้เครื่อง4จังหวะก็ไม่แพงแล้วนะครับผมประมาณ 3,000 ต้นๆก็ซื้อได้แล้วนะฮะเครื่องพ่นยาตัวนี้นะครับผมพี่โตซื้อมาในราคา 2,299 บาทนะฮะแต่ถ้าเป็นเครื่องพ่นยาแบบ4จังหวะก็จะมาอยู่ประมาณ 3,000 ต้นๆนะครับผมเพิ่มเงินอีก นิดหน่อยนะครับผม แต่ว่า ด้วยความที่ใช้แบบนี้น่าจะถนัดกว่านะครับผม ก็เอาแบบนี้มาใช้ดูก่อนนะฮะราคามันไม่ได้แพงมากเดี๋ยวครั้งต่อไปก็อาจจะซื้อเป็นเครื่อง4จังหวะมาลองใช้ดูนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับผมที่อยากจะแนะนำก็คืออันนี้ครับผมเวลาถ้าเราจะซื้อเครื่องพ่นยานะครับผมอยากให้ซื้อแบบที่รุ่นที่มีหม้อลมแบบนี้นะครับผมเพื่อลองสังเกตดูนะครับผมเวลาที่เราถ้ามันไม่มีหม้อลมเนี่ยเวลาที่เราพ่นไปเนี่ย ละอองของน้ำยานะครับผมเนี่ยมันจะออกแบบเนี่ยละอองของน้ำยาที่ปลายหัวฉีดนะครับผม มันจะออกแบบฟุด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 นะฮะแต่พอมันมีหม้อลมแล้วนะครับผมมันจะออกแบบ smooth มากเลยมันออกแบบฟูดไปเลยนะฮะมันจะเหมือน เครื่องพ่นยาแบบแบตเตอรี่นะครับผมคือมันจะไม่มีลมแทรกเข้ามาในสายนะฮะพอไม่มีลมแทรกเข้ามาในสายเนี่ย ละอองของน้ำยาเนี่ยมันจะพ่นได้แบบ smooth มากเลยนะฮะมันจะแบบฟูดไปเลยนะครับผมมันจะไม่แบบฟึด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 นะครับผม ก็อันนี้ถือว่าเป็นข้อดีข้อหนึ่งถ้าเราจะซื้อก็เลือกที่มันเป็น แบบที่มีหม้อลมจะดีกว่านะครับผมแล้วหม้อลมอันนี้นะครับผมประโยชน์ของเขาอีกอย่างนึงคือจะเพิ่มแรงดันนะฮะ พอมันเพิ่มแรงดันได้นะครับผมเราก็จะไม่ต้องเร่งคันเร่งมากนะครับผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ใช้นะครับผมถ้าใครที่ซื้อเนี่ย ก็มันจะมีรุ่นใหม่ๆนะครับผมมันจะมีเป็นท่อน้ำลงสองทางนะครับผมมันจะมีลงตรงนี้อีกทางหนึ่งนะฮะมันจะมีลงเนี่ยจะมีลงจากก้นแท้งมาแล้วก็เข้าตรงนี้อีกทางหนึ่งนะครับผมจากปกติที่เคยมีอยู่ทางเดียวนะฮะ นี่ครับผมจากปกติที่มีทางเดียวก็คือนี่นะครับผมมีทางเดียวปกติจะมีท่อน้ำแบบนี้สองที่เลยนะครับผม ตรงนี้ก็จะมีอีกที่หนึ่งนะครับ มันก็จะทำให้การ พ่นละอองยาแรงขึ้นนะครับผมถ้ามีแบบท่อลง2ท่อนะฮะ แต่ด้วยความที่พอมันมีอุปกรณ์เพิ่มมากขึ้นเนี่ย ราคามันก็สูงขึ้นนะครับผมพี่โตก็เลยตัดสินใจว่าเอาแค่นี้มาใช้ก่อนดีกว่าเพราะว่านี่ก็ 2,000 กว่าแล้วนะครับผมแต่ว่าตอนจ่ายเงินจริงก็จ่ายไม่ถึงนะครับผมไม่ถึง 2,000 กว่าหรอกเพราะว่า ตอนซื้อนะซื้อจากแอป Shopee นะฮะใช้โค้ดส่วนลด 20% นะครับผม ก็ลดไปได้เหลือไม่ถึง 2,000 นะครับ ก็ใช้โค้ด 20% ลดแล้วก็เหลือไม่ถึง 2,000 นะฮะว่าคลิปนี้น่าจะพอมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจพี่โตด้วยนะครับสวัสดีครับ